รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
อ่ามาตาย
อ้าวเฮ้ยตาย
อ้าวมาพอดีเลยอ่ะอ่าอ
อ้าวครับพี่
เออ
ร่อยอร่อย
อ่ะอุ้ย
เจอหน้าก็ลีแล้วโอ้โห
อ่ะอ่ะ
ใช้นี่มาเลยแปลกหมื่น
เออเออเฮียเฮียครับแหมขอโทษจริงๆเลย
ไม่ต้องไหว้
เออ คือช่วงเนี้ย ผมว่าไม่มีตังค์จริงนะเฮีย
ช่วงนี้ช็อตอ่ะ
ทอดครับ
ถ้าลือช็อตอ้วนไม่ไหม้เลยเหรอ
โอ้ก็ติดไว้ก่อนแล้วกันนะ
พี่หลุย ยืมเงินแปะไปทำอะไรเยอะแยะ
อ๋อ ก็ข้าเนี่ยมีลูกชายคนเดียว และไอ้คนเนี้ยมันเป็นหัวแก้วหัวแหวนข้าก็เลยจัดงานบวชไง มันก็หมดไปหลายตังค์เขาไม่แหมอยากจัดงานทั้งทีลูกบวชนะมันก็ต้องให้ยิ่งใหญ่ จะได้ไม่อายชาวบ้านเขา เออ
ตาย
นะเฮียติดไว้ก่อนนะ
พี่หลุย พี่หลุยรู้ไหมว่าสิ่งที่พี่หลุยทำอะเขาตำราเลย
ตำราอะไรวะ
ที่เขาบอกไว้ว่าตำน้ำพริกเผ็ดเผ็ด
ใช่ที่ไหนล่ะอาโบ เขาบอกว่าตำน้ำพริกอย่าใส่พริกเยอะ
โอ้ย
โอ้ยพอกันทั้งพ่อทั้งลูกเลย เขาเรียกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
เฮ้ย ไปละลายแม่นะทำไมถ้วยแค่นี้เองจะพอกินเหรอ
นั่นดู เขาหมายถึงว่าการลงทุนน่ะเยอะๆ แล้วก็ได้ผลลัพธ์เล็กน้อย หรือแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเนี่ย เขาเรียกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
อ๋อ อย่างอย่างที่ข้าจัดงานบวชเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
อ๋อเหรอ เออไอ้ไอ้นั่นถือว่าทำบุญ เฮ้ย ช่วยกันหน่อย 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 ช่วยกันหน่อย
ซองอะไรอีกอะ
ช่วยกันหน่อย
เออซองอะไร
นี่ช่วยทำบุญ
ทำมึงอะไร
ฉันจะสร้างคอนโดให้พระเช่า
อุ้ยลูกชายเพิ่งบวกใหม่ๆ
พระจะได้มีที่อยู่
สร้างของโยให้พระเช่า
อ่าอ่าอ่า
อุ้ยนี่ฉลากหัวแหลมเหมือนหัวรองเท้าเลยอะเรือ
อ่าช่วยใส่ซองหน่อยใส่ซองหน่อย
ใส่ยี่สิบนะ
อ่าเท่าไหร่ก็ได้
ช่วงนี้ท้อง
จ้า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 
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต สบู่เบเนตซีแอนอี
ทำบุญทำทานให้กับคนพิการด้วยครับโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณอนุโมทนาสาธุครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับทำบุญทำทานให้กับคนพิการด้วยนะครับ
โอ้โห
ช่วยเหลือคนยากคนจนคนพิการนะครับ
มื้อนี้จังมันบรรยากาศดีเนาะบ้านของเฮานี่เนาะเออเอออันนี้อันนี้ก็มันดีไปหมดเนาะนี่แหละเป็นบุญเป็นท่านเพิ่นว่า นานๆทีมีครั้งหนึ่งปีละครั้งเนาะอืมนี่ไอ้บุญมามันไปไหนของมันวะไอ้เพื่อนรักเนี่ย
ช่วยสงสารนะครับ คนพิการครับทำบุญทำทานหน่อยครับพี่ครับ พี่ครับ พี่จะมองหาใครล่ะครับ ผมคุยกับพี่อยู่นะครับ ผมเนี่ยน่าสงสารมากครับพี่ เมียสามลูกสี่แม่ยายห้าหมาเจ็ดเป็ดอีกเล้าหนึ่งนะครับพี่
โอ้ พี่ทำไมมันเยอะแยะขนาดนั้นล่ะ เออ
ตาก็ขาดขาก็บอด
เฮ้ย ตาบอดขาขาด
เออนั่นแหละครับผมทุกข์ใจจนพูดผิดพูดถูกแล้วครับ
เออ ตาบอดใช่ไหมเนี่ย
ตาบอดครับ
บอดนานยัง
พึ่งบอดครับ
โอ้ยไม่ต้องเสียใจพี่ตานี้บอดตาหน้าค่อยว่ากันใหม่
ครับ ครับ พี่ครับ ผมพิการตาบอดขนาดนี้ พี่ยังเอาไปเป็นเรื่องตลกล้อเล่นอีกเหรอครับ
ไม่ใช่เรื่องตลก เออเออเออเฮ้ย ขาพี่ขาดด้วยนี่
ครับ
เฮ้ย ไปทำอะไรมาขาขาดเนี่ย
ทีแรกขาผมก็ปกติไม่ได้ขาดหรอกครับ
เออ
นั่งเล่นกันอยู่สี่คนอีกคนหนึ่งมันหมดตังค์ก่อนลุกกลับบ้านเท่านั้นแหละขาขาดเลยครับ
โอ้ย นี่ไม่ใช่ไพ่ดัมมี่
เออครับผมเหรอพี่เล่นนะครับ
เออ น่าสงสารเนาะ
ครับ
เออ ตาก็บอดขาก็ขาด โอ้ย
ครับ
เอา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 อย่างนี้มันต้องซอยซอยซอย
ฮะ พี่ พี่จะให้สร้อยผมเลยเหรอครับ
โอ้ย ไม่ใช่ ทางหนีสิ ผมเป็นคนใจดีด้วยทำบุญทำทานอะเอาไปเลยสิบบาท
พี่ครับ จิตใจพี่ทำด้วยอะไรครับ พี่ไม่ต้องหลอกผมเลยนะครับ ที่พี่ใส่มาเนี่ยบาทเดียวครับ
เฮ้ย รู้ได้ไงว่าบาทเดียวเนี่ย นี่โกหกใช่ไหมเนี่ยว่าตาบอดเนี่ย ต้มตุ๋นนะเนี่ย
โอ้ ไม่ได้ต้มตุ๋นครับพี่ถึงตาผมจะบอดแต่หูผมก็ไม่ได้หนวกนะครับ พี่พี่อย่ามาหลอกคนพิการอย่างผมเลยนะครับ พี่ใส่มาอีก
เออ
9 บาทให้ครบ 10 บาทนะครับ
อะอะอ๋อได้ได้ได้นี่นะ ครบแล้ว
พี่ครับ
อ่าฮะอะไรอะ
จิตใจพี่ทำด้วยอะไร
ฮะ
นี่พี่ใส่มาได้ยังไงครับ เกินมาบาทหนึ่งครับ
ว้า
พี่เอาคืนไปเถอะครับ
โอ้โห หูดีจริง ๆ เลย รู้ว่าเกินด้วย
ครับ ขอบคุณครับอุ๊ย
เอาไปไปเด้อไปเด้อเอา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 โอ้ยเอาเอา
ครับครับครับ
นี่นี่นี่เอา
ครับครับ ขอบคุณนะครับ คุณพี่เสื้อเขียวครับ
อ่าครับอ่าเออ คนไทยด้วยกันไม่ช่วยกันแล้วจะให้ช่วยใครว้ามันรู้ได้ไงว่าเราใส่เสื้อเขียว
เอ้ย วิ่งไปดูคนเลยอ้าวยังไงเนี่ยไอ้ชัย
ไอ้บุญมา
มายืนหน้าแหลมอยู่เนี่ยไอ้ไอ้อะไรก็จะยืนตลกอะไรมีความสุขอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
มีความสุขอะบ้านแกนะที่ ว่าแต่แกนี่แหละทำไมมาช้านี่ฉันต้องโดนขอทานหลอกเงินไปตั้งสิบบาทเนี่ย
ก็ต้องมาช้าสิพอจะเดินเข้ามาดูสิได้ไอ้รถทุเรียนจอดขวางปากทางอยู่
อ่ะ
เข้าก็เข้าไม่ได้ เดินก็เดินไม่ได้ปิดทางเข้าวัดอยู่นั่นแหละ โอ้โห ไอเราก็จะรีบมาทนไม่ได้ พอเดินเข้าไปเท่านั้นแหละ
ยังไงอ่ะ
ซื้อมาสองลูก ทะเลาะอะไรกับใครอยู่เห็นยืนทะเลาะอะไรใคร
ขอทานไงหลอกเงินไปตั้งสิบบาท
เอาแล้วให้ให้ตังค์เข้าไปเปล่า
ให้ไปสิ ก็มันเอาเงินไปซื้อข้าวไง
ก็มึงมันโง่ปะโถหน้าอย่างเงี้ยไม่เคยฉลาดสักคนเลยนะหน้าอย่างเงี้ย
แกรู้ได้ไงว่าฉันไม่ฉลาดเนี่ย
แกละเชื่อคนง่าย คนอย่างแกเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่หรอกเว้ย คนอย่างไอ้ชัยนี่ไม่มีใครมาหลอกได้หรอก
ไหนลองแบมือไปดิ
นี่
นะเห็นไหมเชื่อคนง่าย ฉันให้แกแบมือแกก็แบเนี่ยเห็นไหม
โอ้ย มาช้าแล้วยังมาหาเรื่องหลอกฉันอีก
ไม่เอานะจริงจังอะไรนักหนาเนี่ยโถเพื่อนเอ้ยอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสอะไร
อืม
ไม่เป็นคนหลอกก็ทำบุญกันไปแค่นั้นก็หมดเรื่อง
อืม อะ ว่าแต่ว่าแกเองมาวันเนี้ย
อ่า
ฉันนี่จะพาเองไปเต้นลำ
อุ้ย
นัดกันไว้กับน้องจำปาไงวันนี้อยู่ข้างในในงานวัด
อะเดี๋ยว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 เตรียมเลยขยับขยับขาขยับแข้งกันเลย
นี่ ฉันต้องไปโชว์สเต็ปของฉัน
เออเออ
นี่สเต็ปกิ้งกิ้ง
เอาติวติวติว
กิ้งกิ้งกิ้ง
ได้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 เฮ้ยข้างในน่าจะพร้อมแล้ว
อ่า ข้างใน
ไปไปบาร์ละวงดีกว่า
อะไปไป
ขอเชิญด้านนี้ครับมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยการเอ่อเต้นกับนางรำของเรานะครับ เงินทั้งหมดเราจะมอบให้กับทางวัดเพื่อเป็นการกุศลขอเชิญนะครับมาได้เลยครับหนุ่มๆสาวๆไอ้ไอ้หนูไอ้จุกไอ้เปียไอ้ล้อไอ้โกนขอเชิญตรงนี้เลยครับ ตอนนี้รำวงของเราจะเปิดแล้วนะครับ
ที่เขาป่วยหรือเปล่าเนี่ย
เอาลุง
เฮ้ย
ต่อสิลุง
โอ้ยไม่ห้ามสักทีแล้วเหนื่อยนะเนี่ย
เอาเอานี่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยอะเจ๊รอให้ห้ามอยู่เนี่ย
ก็ จะไปห้ามยังไงก็นึกว่าลุงสนุกก็เลยปล่อย
ใช่ก็เห็น beatbox อยู่ไง
มา งานวัดมันก็ต้องคึกคืนกันหน่อย ส่งเสียงกันหน่อยนี่ เวทีรำวง
อะไรก็มานี่ก็จะมาลำวงในตั้งใจมาไก่ชัยในวันนี้
อ่า
ยังไงต้องให้เหงื่อแตกให้ได้
จะมาเหมามาอะไรเลยลุง
เออ
เอออยากเหงื่อแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้น
จริงก็ว่าลุง
อัลพูดแล้วไอ้หนุ่ยมันอื้อหือ
เฮ้ยแต่ละคนแต่ละคน
เออเออเออแต่ละคนนี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อะไรนะลุง
อะไรเนี่ย
เช็ดน้ำลายสกปรกแล้วมาเปื้อนอะไรฉันเนี่ยเสื้อฉันก็สกปรกที่อุตส่าห์เพิ่งรีดมา
ส สสใครสกปรก
ก็นี่กันลุงเอาน้ำลายมาเช็ดเสื้อฉันเนี่ย
เออ แกสกปรก
สกปรกยังไง
เอาฉันเช็ดสะอาดแล้วไปสกปรกที่เสื้อแกน่ะ
ไอ้ลุงนี่ยังไงเนี่ย
เออ เอาขอเชิญนะครับ
มัน
อ่า
นางรำสวยเปล่า
เฮ้ย อย่างนี้เลยทิศเอ้ย
ไอ้อย่างนี้นี่คืออะไรความสวย
อ๋อ ไอ้ไอ้ไอ้อะไรวะเขาเรียกอะไรนะไอ้ตรงเนี้ยบึ้มบึ้ม
หน้าอกหน้าอก
หน้าอก
อ๋อ
นมนม
เออนมนมนม
อ่า
อ่า
โอ้ยแก่แล้วนึกนมไม่ออกว่าคุณเนี่ยเฮ้ย
วันนี้เห็นไหม
โอ้นี่ไม่เห็นมานานแล้วเหรอ
เมียตายไปนานแล้ว
ตายนานแล้วเป็นอะไรตาย
เออตาย ก็ไม่หายใจอยู่ๆก็ไม่หายใจ หาเมียใหม่ดีกว่า แต่ยังหาไม่ได้ไง
ไม่ได้เลยอะ
แต่มีลูกสาวสวยเป็นนางรำด้วย น้องจำปา
อุ้ยเอ้ยแฟนเองเลย
เฮ้ยจำปา จำปาแฟนท่านเลย
อ่านางหนู
เออ เออเอาให้คุ้ม
เอาให้คุ้ม
สวัสดีอุ้ย
ว้ายเฮ้ยแฟนเองเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปคุยกับเขาเฮ้ย
พี่มาด้วยเหรอ
เออ
นี่มาจ้า
โอ้ยทำไมไม่เห็นโตมาบอกก่อนอะ
โอ้ยกับฝ้าวมาหานี่ล่ะนี่เจ๊จีจีเจ๊
ไอ้ยาย
เฮ้
โอ
ยเฮ้ยต่อห้น้าต่อตาพ่อเขาด้วยเนี่ยเฮ้ย
ย ต่อหน้าต่อตามเจ้าคางแทงกันหรือไง
ที่ว่าที่พ่อตาก็อืม
เออ เออ
พี่ต้องไปกินข้าวหรือไม่อะ
โอ้ยกินมาแล้ว
โอ้ยกินแล้วกินแล้วทำไมทำไมไม่บอกมั่งอะจะได้ไปกินด้วย
โอ้ยกับว่าว่าจังไหนเนาะกับว่าว่าจังไหนอายกะทาอยู่อายกะทาอยู
อ้ายเฮ้ต้องมาคนเดียวมากับใครมั่งอะ
่ โอ้ยมากับหมูนี่แหละบุญมาบุญมา
อ้าวคุณมาที่ใครเห็นเลยไม่เล่บอกไอ้โลจักมั่งอะไม่ใช่โลจักที่
เอ้ย โอ้ยกะหูจักกันซะแล้ว
โอ้ย เวียนหัวไปหมดแล้ว
โอ้ยไอ้นี่ก็ฟังไม่รู้เรื่องไอ้นู่นก็พูดไม่รู้เรื่อง
พูดไม่หยุดเลยอะ
ไม่อยู่ละเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ท่าเต้นเด็ดขาดเลยนะเว้ย
ไม่คนรักกัน
ท่าทีเด็ดของเขาท่าอะไร
อะโนลา
โอโนราสาวใต้เนี่ยนะ
เออ
ค่ะพ่อเคยส่งไปฝึก
หุยจำปา โชว์สเต็ปให้ดูสิ
จ้า
เออ เอาเต็มที่แล้วนะจ๊ะ
จ้า
อ่า เอาท่าทีเด็ดมาเลยลูก
เอาลูกเอาเต็มที่เต็มที่
น่าเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
นี่
เอาลูกเอา
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าครับ อ่าครับครับ
เอา เอา
นี่ไงนี่ไงนี่ไงทีเด็ดแล้ว
นี่
เอาลูกเอา
ทีเด็ดแล้วอ่าครับ
นี่แหละ
ครับครับอ่าครับ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละเฮ้ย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 
อ่า อ่าครับ อ่าเดี๋ยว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 ลุงลุงมานี่เลย
ไปไหน
เอาตัวเนี้ยสับใส่กล่องให้ด้วย
เออเฮ้ยลูกสาวฉันเป็นคนนะไม่ใช่ปลาไหล
ได้อะ
ฮะ
ไม่ใช่ปลาไหล
ดูยังไงเป็นปลาไหลเนี่ยฉันว่าเหมือนไก่ย่างมากกว่า
อะไร อะไรอะไม่รู้นึกได้ปลาไหลอย่างเดียวแก่แล้วเว้ยเฮ้ย
พ่อนี่มั่วมากเลยปลาไหลที่ไหนก็สับใส่กล่อง
อย่า
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง มีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
อย่าไปว่าเขาเป็นปูเป็นปลาเออ
อ่า
เขาเป็นคนนี่แหละ คนรักของฉันเออ
เออ ไอ้ไอ้หนูไปนั่งพักนั่งพัก
จ้า
นี่คนนี้แบบ
จ้าจ้า เฮ้ย
sample sample แต่ว่า
เอาลูกสาวลุงอีกคนอ่ะ
ก็จำปีไงนางจำปีโอ้โห
มาเปล่า
เดี๋ยวนี้หุ่นมันปะพะโถ
เฮ้ย
นึกถึงแม่มันจริงๆเว้ยแต่สาวๆนี่
อ่า
นี่
ว้
เฮ้ย
เป็นไงบอกแล้ว
า
ปัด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 จำปีเหรอ
ไอ้จำปี
ตายแล้วไปทำมายังไงนี่นี่พาไปทำแถวราชบุรีเปล่า
เออทำไมอะ
แถวราชบุรีเขาทำมาอย่างนี้เลยกลมๆอย่างนี้เลย
โอ้อันนั้นมันปั้น อันนี้ไปทำเพิ่มมา
แล้วทำไมไม่ทำลายมังกรคาดมาด้วยอะ
อ่าไม่ใช่โอ่ง
โอ้โหไปทำอะไรมาสวยขนาดนี้วันนี้สวยแหมเตะตาเหลือเกิน
จะทนไม่ได้อะสิ
ทนไม่ไหวแบบเดี๋ยวปัด เดี๋ยวปัด
โอ้โหอีดูระวังระวัง
เดี๋ยวมาจูบ
เดี๋ยวมาเตะปากให้จะ
เออเฮ้ย
เออ
อย่าไปทำเขาสิ
แต่ท่าเต้นสุดยอด
ท่าไม้ตายของเธอ
อ่านี่นี่
ตาย
ไหนขอดูขอดู ปั๊บปั๊บปั๊บ
แต่แต่พามพาม
เออ
อ่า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 
อ่าได้ได้โอ้โหเพิ่งกินทุเรียนมาจุกแทบออก โอ้โห
ทำไมล่ะ
โอ้โหไอ้บุญมา
อ้าวนี่ขยันโดนต่อยจริงๆเว้ยเฮ้ย เอาไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
นั่งก่อน
แหมไอ้บุญมาแกนี่ก็ลังแกไม่ได้แม้กระทั่งหมาข้างถนน
อะไร เฮ้ย คน
เอาคนเหรอ
เออ
โอ้ดูดูไปเหมือนคางคกทะเลยังไงไม่รู้
แหม
แค่นี้ยังไม่พอ
เอ้ยเห็นฉันเห็นใครใส่ชุดส้มๆ รอที่จะมาเป็นนางรำอยู่นะ
เห็นแวบๆใช่ไหม
เห็นไปเลยเดินผ่านฉันตรงปากทางวัดอะ
โอ้ยลูกคนใช้ข้างบ้านเนี่ย
ถึงว่าดิเต้ทำไมหน้าตามันคุ้นๆเลยคนใช้บ้านใครก็ไม่รู้เนี่ย
นาง นางสมสวยแหมมันบอกฉันไว้นาน ฉันก็ลืมหมดสิ
อุ้ยจัดมาจัดมาลูกจัดมา
สมสวย
เอ้ย
อะไรตกใจอะไร
ใครเนี่ยเฮ้ยใครเนี่ย
เออเออ
สมสวยค่ะ
นี่น่ารักน่ารัก นี่มาเต้นกับเขาด้วยเหรอ
สมสวยมาเต้นด้วยค่ะ
ซ้อมเต้นไว้ โอ้โห มีทีเด็ด
เหรอ
มีทีเด็ดด้วย
เออ
เฮ้ย
สมสวยมีเพลงประจำตัวด้วยค่ะ
เออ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 
เพลงอะไรเพลงอะไร
บัวลอย
เดี๋ยวนะอุ้ยตายแล้วไม่ธรรมดา เพิ่งเจอกระเทยเพื่อชีวิต
บัวลอย บัวลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาอาเตรียมร้องเลยนะอา
อ่าอ่าเดี๋ยวให้ช่วยร้องหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวมีดนตรี
อ่า
เอาเอาเอา
ดนตรีมา
โชว์สเต็ปโบลอยให้ดูดิ
โอ้โห โอ้โห
โอ้แต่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 
อาหาเอ้เฮ ครับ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 โอ้โหท่า
แต่แต่
โหเป็นไงเป็นไง
ครับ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 เอาเอาบัวลอย
เจ้าเพื่อนยา
จ้า ทำไมจ้า
ทำไมจากมาเร็วเกินไป
เดี๋ยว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 นี่กูมาเชียร์มวยเหรอเนี่ย ตีมาตีเลยหน้าจะมืดอยู่แล้วเนี่ย
เป็นไง เป็นไง
โอ้โห แต่ไอ้นี่ต้องมีปัญหากับกระดูกหรือเส้นเอ็นแน่ๆ
ทำไมอะ
เห็นกระตุกกระตุกเลยไปเลย
ท่าประจำตัวสมสวย
โอ้โหแล้วมีแค่สามคนนี่เหรอ
อ๋อก็เต้น เฮ้ยกันนี่ไง เดี๋ยวมีโคโยตี้เขาส่งมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วย
โอ
ไอเราก็บอก
้
เอ๊ะโคโยตี้มันของสมัยใหม่ มันจะเข้ากันเลยเราอยากเล่นรำวงแบบโบราณโบราณนะ
ดีแล้วอะลุงเพราะว่าจะเอาหน้าสวยๆ งามๆ เออ เอามาเป็นนางรำนี่มันก็เห็นหน้ากันทุกปีทุกปีเบื่อแล้ว
ไอเขามันสมัยใหม่ซะด้วย แต่แต่ก็เขาอยากทำบุญด้วยนะ
ขาวสวยหมวยเซ็กซี่
โอ้โห
แบบนั้นเลยเปล่า
จะทนได้หรือเปล่าพ่อหนุ่มเอ้ย
ที่โคโยตี้ที่แบบว่าเต้นบนหลังรถกระบะ
บน โอ้ยได้เปิดเลยทุ่มวะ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 
นี่นี่นี่
สงกรานต์ทีไรต้องเจอพวกเขาอยู่ท้ายรถสองแถว
นั่นน่ะ เออตุ้มตุ้มตุ้ม
ใช่
ลูด
นี่
ตุ้มตุ้มตุ้มเออลูก
เสาเอาแบบนั้นมา
อย่างนั้นเลย
ลูด
จี
เย
ลูดเสาร่อน้สะดือกับพือปีก
นี่เลย
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
วันนี้เราได้เจอตัวจริงแล้ว
ได้นะเด้เฮ้ย เดี๋ยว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 นี่ใครเนี่ยลุง
เอา
โคโยตี้เหรอ
โคโยตี้ไง
คนนี้เหรอเฮ้ย
ฮะ
ไม่ใช่แล้วหน้าตาคุ้นๆ พี่พวง พี่พวง ใส่วิกเนี่ยใส่วิกเนี่ยนะเอามาล้อเล่นกันละ
ว่าว่าแล้วไอ้พวงหลอกเขาไม่ได้หรอกถอดวิกแล้ว
อ่าเอาไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่อะเขาก็เพิ่งส่งมาใหม่ ฉันก็ยังไม่คุ้นหน้ามันเหมือนกันว่ะ
อ๋อเหรอ
ดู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 คนนั้นสิ พี่สุเทพสีใส
ถ้า
เฮ้ย
ถอดถอดวิกนะ
เอ๊ะโอ้โหนรกจะกินกระบาล โอ้โหน่ารักทั้งคู่เลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเขาจะมาตายคาเวทีหรือเปล่าเนี่ย
ไปสะดอกก็ อะอะอะ อะ
อย่าดม อย่าดมอย่า
เรามีรถพยาบงพยาบาลรอรับเขาไหม
ใครก็
ฮะ
ไม่ตายอยู่มาตั้งหลายปียังอยู่ได้ดูท่าเต้นก่อน
แต๋วเฮ้ยเอ้ย เอ้ยเตะขาซ้าย เอ้ย
เออ เออ
เอ้ยข้างหน้าเลยจ้า
เออ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มองยังไงก็พี่พวงว่ะ อ๋อ คนนี้ถนัดท่ามาย่อง
อ่ะมายกคนนู้นละ
และอีกคนน่ะอีกคนน่ะ
เฮ้ยเอาบิด เฮ้ย บิดเยอะๆ บิดเยอะๆแน่
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 สองคนนี่เป็นไง
ดูแล้วเนี่ยรวม ๆ แล้วสองร้อยกว่าปีได้ไหมอายุ
ไอ้นั่น
เอาเดี๋ยวเชิญเขาไปนั่งก่อนแล้วกัน
เชิญเชิญเชิญนั่ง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 อ้าว
เดี๋ยวซื้อมาใหม่ตกใจอะไร
เขาให้เกียรติให้เกียรติทางนี้เป็นนางรำทางโน้นเป็นโคโยตี้เขาก็เลยให้เกียรติ
อ่า
ให้นะอ้าวเชิญเชิญเชิญ
ซื้อมาอะไรตรงไหนนะลุง
เอาซื้อมาอะไรตรงนี้เลยมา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 
อ่าได้มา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 เฮ้ยคนละ
เอาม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 าซื้อมาอะไร
รักใคร
พวงก่อนคน
คนละพวงเลย
ชอบใครคล้องใครพวงละสองบาทมาเลยมาเลย
ได้ได้ได้เลย
มามามาได้ได้
รักกันเอ้ย
อะ
มา
เอาเฮ้ยเฮ้ย
ใครอะ
นี่ถ้าไม่รู้จักจะมาเฮ้ยเฮ้ยอะไรทำไมอะ
ก็มาสนุกงานวัดมันก็ต้องทักทายกันเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่
สาบานได้ไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จัก
อ้าวเลิกแล้วก็ไม่ต้องเอาตังค์กันดิ
หวายนุ้ยอะส่วนเอง
บุญมานุ้ยไหนแล้ว บุญมา
นี่คุณมา นี่บ้านเหนือใช่ไหม
เออ
นี่
ใช่
วัยเก๋าขอเกิดร้องเต้นเล่นโชว์ จากการตอบรับอย่างล้นหลามในรอบคัดเลือกแต่ละภาค วัยเก๋ามากความสามารถกว่า 1,500 คนทั่วประเทศ แบบเดี่ยว คู่หมู่ พร้อมด้วยหลากหลายความสามารถ ทั้งร้องเต้นและเล่นโชว์ จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและกองเชียร์ที่มาโชว์ความมั่นใจในการใช้เสียง พร้อมสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับคนดูกันแบบ non-stop จนได้ 16 ตัวแทนวัยเก๋าจากแต่ละภาค ที่จะมาระเบิดความมันส์ประชันความสามารถกันในรายการก่อนบ่ายคลายเครียด ประกบคู่หูวัยเก๋าที่จะมาคอยแนะนำเสริมความมั่นใจ พร้อมด้วยเหล่าคณะกรรมการกิตติมศักดิ์โชว์ของแต่ละคนจะเด็ดขนาดไหน ใครจะคว้าเงินแสน และได้เป็นสุดยอดแชมป์วัยเก๋าขอเกิดปีนี้ เตรียมนับถอยหลังสู่ความสนุกความเข้มข้น แบบแปลกใหม่ใหญ่กว่าเดิม พร้อมร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันได้ในรายการก่อนบ่ายคลายเครียด เริ่มศุกร์ที่ 2 พฤษภาคมนี้ ทางช่อง 3 ห้ามพลาดวัยเก๋าขอเกิดร้องเต้นเล่นโชว์